สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชม พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จปางมารวิชัยข้างเม็ด พระสมเด็จนะครับจำไปเลยว่าเป็นพระสมเด็จ แหวกม่านปางมารวิชัยข้างเม็ด เนื้อผงใบลานสีดำ นะ พระสมเด็จแหวกม่านปางมารวิชัยข้างเม็ด บางคนก็เรียกว่า ข้างไข่นะเออแล้วแต่ใครจะเรียก แต่เอาหน้าตาอย่างเงี้ยเรียกสุภาพก็คือพระสมเด็จแหวกม่านปางมารวิชัยข้างเม็ด ถ้าข้างเรียบคือไม่มีเม็ด อันนี้ก็เรียกว่าผงใบลานนะครับเรียกว่าผงใบลาน ก็เป็นตัวแทนจากสามร้อยยี่สิบเอ็ดองค์หรือว่าสามร้อยยี่สิบเอ็ดชิ้นอ่ะ มีองค์เดียว คิดดู สามร้อยกว่าองค์มีองค์เดียวอ่ะหาง่ายไหม แสดงว่าข้างเม็ดต่างๆเนี่ยหายาก มีน้อยแน่นอนเลยอ่ะ ไม่งั้นคุณลุงเขาคงมีเยอะกว่านี้ หรือแกไม่ชอบดำๆเราก็ไม่รู้นะอันนี้เป็นการเดาเดาเป็นค่าประมาณไว้ก่อนคิดเป็นรายร้อยละนะ นี่แหละ พระสมเด็จแหวกม่านปางมารวิชัยข้างเม็ด ด้านหลังก็เป็นพระศิวลีนะที่ที่มีอยู่เนี่ยนะอาจจะมีด้านหลังเป็นอย่างอื่นก็ได้ ก็ให้ เอฟ ซี ได้ได้รู้ได้ชมนะครับได้รู้ได้ชม ก็ขอให้ เอฟ ซี ของผมนี่โชคดีนะครับ สวัสดีครับ